ต้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ เดี๋ยวขอไปที่คาเฟ่แป๊บนึง วันนี้ก็คือเกิดเหตุการณ์โดนแฮ็กนิดหน่อย เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนรหัสกันกระทันหันนิดหน่อย รหัสนี้ก็ซวยนิดนึงไม่มีของอะไรเลย นะฮะ ก็เงินก็เลยหลอใช้ได้แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังมีของให้ใช้ได้อยู่หลายชิ้น เนาะ ใช่ไหม โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาหาแลกไปก่อน ทุกคนคิดว่าเขาจะรับไหม ผมว่าไม่รับ แบ็คแม่ เปลี่ยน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  ไม่เอาดีกว่า ไอ พี ไอ พี มึงอยากแลกกูไหม ไอ พี เร็วๆ ไอ พี เร็วๆอยากตกมาให้ได้เออนั่นแหละสวย โอ้เขามีแล้ว โอเคช่างมันเถอะ โอเค เราจะมาลอง skill นะครับซึ่งรหัสนี้เราได้เปลี่ยนรหัสเราได้เปลี่ยนเป็นผลเวนอมแล้ว เดเวนอม ของแท้ โอ้โห คิดว่าเราควรเข้าไปจอยไหม สักหน่อยก็คงดี แต่ผมรู้สึกว่าไม่หน่อยก็คงไม่ดี ขอไม่อยู่ดีกว่า โอเค เราต้องหาที่สงบสงบอย่างตรงนู้นโอเค เรามา skill ลองหมดไม่ต้องนะครับผลนี้ เอาเพียงกดผิดอันดีกว่า นี่นะครับ ผลเวนอม แล้วผลเวนอมหน้าตาก็เวนอมแต่มันหน้าตาไม่เหมือนเวนอมในหนังเลย ช่างมันเถอะ โอเคมา skill ที่หนึ่งของผลเวนอมนะครับจะเป็นการ ปล่อยพลังสีม่วงๆไปอย่างนี้ ปล่อยไปต้องกดค้างนะถ้ากดถ้าไม่กดค้างมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่กดค้างมันจะหยุดทันที skill ที่สองสามารถชาร์จได้ ถ้าไม่ชาร์จจะเป็นอย่างนี้ครับผม ยิงไปแบบแค่สามลูก ก็แรงใช้ได้แต่มี skill ติดพิษจะทุกท่าทุกยิงทุกการยิงจะมี การติดพิษ ถ้าชาร์จก็จะเป็นลูกใหญ่แล้วก็ยิงเข้าไปสี่ลูกอย่างนี้จากสามลูก ก็ถือว่าดีอยู่ toxic อันนี้เป็นการจามแล้วก็ไอออกมาใครที่อยู่รอบวงเราจะโดนควันพิษหรือว่ากลิ่นตัวเราเลย นี่ใครที่อยู่รอบๆตัวเราจะโดนควันพิษกลิ่นตัวของเรา ใช่นะ โอ้ย ไปเร็วนี้ นี่ฮะจามไปแล้วกลิ่นตัวเริ่มออก จะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บ skill V ไปก่อน เดี๋ยวผมไปดู skill X ก่อน ไม่ใช่ skill F ก่อน skill F นี่ผมแนะนำเป็น ต้องล็อกหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น skill เป็นแบบนี้ ถ้าเราอยู่ในโหมดร่างแบบนี้อยู่ โดนศัตรูศัตรูจะศัตรูจะติดพิษไหมบอกศัตรูติดพิษนะครับ ถ้าทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยศัตรูยิ่งโดนหนัก แบบนี้ แบบนี้ จะเป็นการระเบิดพิษออกมา โอเค ซึ่งทุกท่าผมแนะนำใช้ล็อกไว้ก่อน แล้ว skill ต่อมา ชอบมากชอบมากอันนี้ skill แปลงร่างนี่โห เอฟเฟกต์สวยงามสามหัวมังกรชัดๆ skill ที่หนึ่งจะเป็น skill ที่หนึ่งหลังแปลงร่างจะเป็นการปล่อยพิษออกมาจากหัวรัวๆ บอกเลยแรงจัดๆเลย แรงไม่พอโจมตีได้เยอะอีกนะฮะ skill ที่สองเอา skill ที่ตายกันดีกว่า ตายยัง โอเค มา skill ที่สอง ผมขอไม่กดยิงนะเพราะว่ามันจะเป็นโอ้ยเจ็ดเคเอ้ยโอ้โอ้โอ้กูจะมารีวิวหัวกูไม่จะมาสู้ โอ้ยพวกหิวคิวเอ้ยเตยกูเตย มันเปิดร่างอยู่ด้วยขอกลับร่างก่อนกัน ให้กูกลับร่างก่อนเถอะ อืม เชี่ยเปิดตอนกูไม่รู้ตัว กูเจอกูได้ กูตาย เออ กูรีวิวผลดีๆก็ไม่ได้ โอ้ยใส่ กูไอสัตว์กว่ากูจะมาลอยไอ้เหี้ยไม่ต้องยิงแล้ว วันกูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยบักชั่วโมงนึงนึง โอ้ยสัตว์กูต้องมาเก็บ พลังหลอมพลังอีก พลังตรงมัตเตอรี่สีแดงตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยครับทุกคนไอ้ตรงหลอดสีแดงเราก็สามารถเก็บจากการตีคลิปได้หรือว่ารอมันก็ขึ้นเร็วอยู่แหละ ถ้าเราไม่เก็บจนจบมันจะแบบมันก็จะบอกว่าเราต้องเก็บเต็มก่อนถึงจะแปลงร่างได้ แต่ผมรู้สึกไม่อยากเข้าไปตรงนั้นเลยเจอลำแสงเอเลนเยเกอร์ โอเคเก็บเต็มละมาดู skill ต่อไปของเรากันดีกว่า ก็คือถ้ากดค้างไว้อย่างนี้มันจะเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็ยิงเข้าไปหลายลูกนะครับผมโอเค skill นี้ผมชอบมากกลางอาณาเขตแผนพื้นดินพิษเป็นไงโคตรสูงโคตรโหด ดู มันโคตรกว้างเลยนะแถมเท่ด้วยโอ้โหโจมทีทีเดียวมันนี่ไปสวรรค์เลยเดียว ถ้าต่อไปก็คือปกติมันจะไม่มีนี่ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเราแปลงร่างมันจะอ้าปากตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีสามหัวนี่มาอยู่ด้วยกันเรา บอกเลยผลเนี้ยเป็นผลที่ พี วี พี ก็ดีอยู่นะ แต่ไม่ได้ดี ขนาดนั้นจะเน้นที่ damage ถ้าใช้ล่าเจ้าล่าเจ้าไม่ดี ก็ดีระดับปานกลาง ล่าเจ้าเจ้าติดพิษตายก่อน ฟาร์มมอนฟาร์ม creep ฟาร์มเงินเนี่ยดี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 เพราะว่ามันรวมกันแบบหมู่จะใช้ skill นี้ได้ แล้วใช้ skill นี้กับ skill นี้โจมตีให้มันติดพิษจะตายไวได้ บอกเลย เป็นอะไรที่ดีงามมากๆ ผลนี้ก็โอเคสำหรับเราวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้นี่ครับสวัสดีครับ